เมย์และน้องมายูเตรียมเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มกรรชัย น่ารักและอบอุ่นมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกปีที่อบอุ่นหัวใจเลยจริงๆ สำหรับพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย ที่มีอายุครบ 55 ปีในวันนี้ โดยมีเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการต่างอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กันยกใหญ่ ซึ่งในส่วนของครอบครัวนั้น ทางด้านภรรยาสาวคนสวย เมย์ เฟื่องอารมย์ ก็ได้แท็กทีมกับลูกสาว น้องมายู เตรียมเค้กก้อนใหญ่ไว้เซอร์ไพรส์และฉลองกันพร้อมหน้าพร้อมตาสุดแสนจะอบอุ่นอยู่ที่บ้าน โดยเมย์ เฟื่องอารมณ์ ได้เผยภาพน้องมายู ถือเค้กพร้อมรอยยิ้มสดใส และมีข้อความสั้นๆ อยู่ด้านข้างว่า Best Dad Ever หรือพ่อที่ดีที่สุดตลอดกาล เห็นแบบนี้แล้วก็ยิ้มตามให้กับความน่ารัก และความอบอุ่นของครอบครัวนี้เลยละค่ะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้คุณหนุ่มกรรชัยและครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ